And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now. Nothing's stopping me.
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ครูทองศิลป์ศรีบุญเรือง ครูกศนตำบลธงธานี วันนี้จะนำเสนอการเรียนหลักสูตรอาชีพนะคะ การทำไม้กวาดดอกหญ้านะคะ คือเป็นอาชีพที่มีกลุ่มสนใจในชุมชนนะคะ อยากอยากเรียนรู้นะคะ วัสดุอุปกรณ์หนึ่งดอกหญ้าสองเข็มก้นทองค่ะ ขนาดกลางสามเชือกไนล่อนสี่ก้ามปูห้าด้ามไม้กวาดพลาสติกค่ะหกกรรไกรนะคะเจ็ดหนังยางค่ะ หนังยางขนาดเล็กนะคะ หลังจากนั้น ก่อนวิธีทำนะคะ วิธีทำก็คือนำดอกหญ้าเลือกขนาดแล้วเราก็มัดรวมกันด้วยหนังยางพลาสติกค่ะ แล้วก็มัดให้แน่นนะคะ มัดให้แน่น หลังจากนั้นเราก็ตัดให้ขนาดเวลาจะเข้ากับด้ามก้ามปูตรงนี้มันจะเข้าง่ายนะคะนำดอกหญ้าที่ที่เรามัดรวมกันไว้สิบแปด สิบแปดไอขนาดเล็กนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่ก้ามปูค่ะ เราจะเรียงจากตรงกลางก่อนนะคะ เรียงไปเรื่อยๆค่ะ จนครบสิบแปดอันคือให้มันหมดแล้วค่ะ หลังจากนั้น ถ้าเราเรียงเสร็จแล้วก็เอาเข็มมาเย็บค่ะ เย็บให้แน่นนำเข็มมาเย็บ เย็บให้แน่นนะคะ แต่แต่ก่อนอื่นเราต้องจัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เราต้องจัดให้มันเข้าขนาดให้เรียบร้อย แล้วก็จัดจัดให้สวยงาม แล้วก็เอาหัวโป้มือทำให้แน่น พอเรา จัดเรียบร้อยแล้วเราก็เอาเข็ม เย็บนะคะ เย็บจาก ริมก่อนค่ะเย็บจากริมก่อนนะคะ คือเราจะเย็บไปเรื่อยๆค่ะเย็บไปเรื่อยๆ ส่วน เราก็ดึง ปลาย เชือกนะคะ มัดให้แน่นก่อน หลังจากนั้นเราก็ เย็บจากด้าน ด้านขวามือไปซ้ายค่ะแล้วก็ เย็บรูด้านล่างก่อนค่ะ เย็บ เย็บไปเรื่อยๆนะคะ ไปด้านล่างก่อน จากเราเย็บเสร็จแล้วนะคะมันจะก็เราก็เอานำด้ามไม้กวาดนะคะมาใส่ ตรงนี้ มาใส่ตรงก้ามปูที่เราเอา ดอกหญ้าทำเป็นไม้กวาดแล้วนะคะแล้วก็ มา ใส่ด้ามแล้วก็จะเป็นไม้กวาดขนาดแบบนี้แหละค่ะ ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยค่ะ จากการที่เราทำอาชีพหลักสูตรไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ก็จะได้เป็นว่าเราได้ไม้กวาดที่สำเร็จรูปแล้วสามารถนำไปใช้งานได้เลยแล้วก็เป็นการเพิ่ม รายได้ลดรายจ่ายให้กับครอบครัวค่ะ ผู้เรียนก็สามารถทำไม้กวาดใช้ในครัวเรือนได้ค่ะวันนี้ก็ขอจบการทำไม้กวาดดอกหญ้า เพียงแค่นี้นะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ก็สวัสดีค่ะ
And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now. Nothing's stopping me.